สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอ๊ตฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมบางนา เราจะมาทำการรีวิวเจ้า Ford Ranger bi Turbo ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคันนี้ชุดแต่งยกหน้า 3 นิ้ว หลัง 2 นิ้ว จะมีอะไรบ้าง จะสวยแค่ไหนจัดทรงแล้วจะออกมาดูดีแค่ไหน หล่อเท่ขนาดไหน นี่ชุดแต่งมาดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้านะครับ จะมีกันชนหน้าสไตล์ Raptor กันชนหน้าสไตล์ Raptor แล้วก็ กระจังหน้าสไตล์ Raptor กันชน Hamer นี่นะครับกันชน Hamer ด้านล่าง แล้วก็จะมีไฟ ตัวนี้ ไฟก็จะเป็นแบบ Mustang นะครับ ด้านในจะมี Devil Eye อยู่ เดี๋ยวเราเปิดไฟหรี่ให้ลูกค้าดู ตัวไฟหรี่ นี่ครับ ไฟหรี่ก็จะเป็นแบบนี้ เปิดไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน ปึ๊บ พอเปิดไฟออกมามันก็ตัวนี้ไฟมันก็จะวิ่งออกข้างนะครับ ไฟจะวิ่งออกข้าง ตรงนี้ Devil Eye สวยๆเลย กันชนหน้า Hamer สกู๊ปบนนะครับทำให้มีมิติมากขึ้น ด้านข้าง เรามาดูด้านข้างกันนะครับ คันนี้จะเป็นชุดยก 3 นิ้ว ชุดยก 3 นิ้วนะครับ จัดทรงดูดีเลย หล่อเท่กันเลยทีเดียว จะมีอะไรบ้างก็คือเริ่มต้นเลยนี่ครับ ด้านในเราก็จะเปลี่ยนโช้ค โช้คจะเป็นของ Profender นะครับ ตัว Piggyback จะมี sub tank ระบบก็จะเป็น แก๊สกับน้ำมันนะครับผม สามารถลุยงานดักได้ ตัวนี้มันจะระบายความร้อนนะครับ นี่จับอยู่ยังร้อนเลย ระบายความร้อนได้ดีเลย แล้วก็ต่อมาด้านบน ด้านบนก็จะเปลี่ยนเป็นนี่เลยครับผมปีกนกบนชุดของ Profender เช่นเดียวกัน ตัวนี้ยก 3 นิ้ว ดูความสูงก่อนนะครับ คือตัวเนี้ยถ้ายก 3 นิ้วเราไม่เปลี่ยนตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ด้านใน ตัวเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า ลูกหมากกันโคลงนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงไปให้มันเป็นตัวสั้นลง drop ลงมาเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวตัวกันโคลงตัวนู้นน่ะ ตัวกันโคลงด้านในมันจะไปกระแทกกับตัวปีกนกด้านล่าง เวลาเราจ้ำคอสะพานนะครับ มันจะดังปึ้งปึ้งถ้าเวลาเรายกถึงแค่3 นิ้วแต่ถ้ายก2 นิ้วไม่จำเป็นต้อง drop ลงมาก็ได้นะครับ ถ้ายก3 นิ้วนี่ยังไงก็ต้อง drop ถ้าไม่ drop ลงมานี่กระแทกกับตัวนี้แน่นอน โอเค แม็กกระยาง แม็กตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้ ลายดอกไม้ออฟศูนย์นะครับผม ยางรัดยางจะเป็น Hankook Dynapro MT ซีรีส์ก็จะเป็น 285 75 16 285 75 16 นะครับ ซึ่งเดิมๆจะเป็น 265 60 ขอบ 18 ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ ดอกยางก็จะเป็น Mud Terrain มีความดุดันเป็นนักกล้ามมากขึ้น มีความดุดันเป็นนักกล้ามมากขึ้น ด้านข้าง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน จัดทรงหน้า3หลัง2เป็นแบบนี้สวยๆ สวยครับมีความเป็นนักกล้ามดุดันเลยปกติแล้วเราจะเห็นรถยกข้างหน้าเนี่ยประมาณนิ้วครึ่ง2นิ้ว คือมันไม่สุดต้องยกถึง3นิ้วเพื่อที่กระบะ ตัวกระบะกับตัวหน้ารถเนี่ยมันจะตรงกัน ดูสวยอ่ะดู หล่อเท่ถ้าปกติแล้วหน้ามันจะจิกลงเผื่อการบรรทุกตัวนี้ก็คือจะปรับระดับ ให้หน้าตัวนี้เชิดๆหน่อย ด้านข้างก็ติดสติกเกอร์Ranger Wildtrak นะครับผม ด้านบนก็ราวหลังคาเดิมๆ roll bar เดิมๆที่มากับตัวรถมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแม็กลายดอกไม้ รัดยางเป็น Hankook Dynapro MT ซีรีส์เดียวกันนะครับ 285 75 16 มาดูโช้คก่อนก็ได้ครับ โช้คหลัง เดี๋ยวมุดลงไปดูก็จะใช้ก้อนรองขนาด2นิ้วนะครับ ตัวนี้ก้อนรองขนาด2นิ้ว เราจะเป็นแบบโช้คไขว้นะครับของ Ford ถ้าไปดูด้านนู้นเนี่ย ของ Profender ก็ปรับ8ระดับเหมือนกัน โช้คจะเป็นหัวกลับนะครับคือ upside down ข้อดีของมันก็คือในการขับขี่ก็จะ หนึบมากขึ้นครับผมสามารถรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นแต่ข้อเสียมันก็คือราคาค่อนข้างจะแพงอยู่ ราคาก็จะสูงกว่าโช้คปกติทั่วไป เรามาดู ด้านหลังด้านท้ายมีอะไรกันบ้าง ด้านท้ายก็จะเป็น กันชนท้ายของ Hamer นะครับ กันชนท้าย Hamer ห่วงลาก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอลลากบอลหลังพร้อมตัวนี้ ปากนกแก้ว ไฟ เลี้ยวก็จะเป็นไฟวิ่งตัวนี้เป็นไฟแต่งนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปั๊บก็จะวิ่งออกด้านข้างเกี่ยวกับกันชนเหมือนกันเซ็นเซอร์ก็ย้ายเซ็นเซอร์เดิมมาไว้ใส่กันชนได้เลย ตัวนี้สวยๆกันเลยทีเดียว วนมาดูใหม่ครับอยากให้ดูวิธีการจัดทรงนะ จัดทรงจะออกมาทรงนี้เนี่ยมันหล่อเท่มากเลย รถคันนี้หล่อครับ หล่อเท่เลยทรงดูดีรถมีทรง หน้า3หลัง2อยากจัดทรงสไตล์นี้สวยๆครับผม จริงๆ Ford ที่แต่งออกมาสไตล์ออฟโรดนี่ดูดุไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบมัสแตง ไฟ วิ่งกลางวันนะครับ ตัวนี้เดิมๆของเขาก็มีอยู่แล้วไฟวิ่งกลางวันอันนี้จะเป็นเรดาร์ ของตัว 4 wheel drive ก็จะมีให้เซ็นเซอร์ก็จะมีทั้งหมด6จุด 1 2 3 4 5 6ตัวนี้6จุดนะครับ ครบถ้วน เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับของรถคันนี้ เจ้า Ford Ranger Wildtrak 4 Wheel ในราคา 1,265,000 บาท เราดูรูปลักษณ์ภายนอกกันไปแล้วเรามาดูสเปค เครื่องยนต์สเปคภายในว่ามันจะมีระบบเทคโนโลยีการขับขี่ความปลอดภัยภายในห้องโดยสารเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับผม คันนี้นะครับผม เครื่องยนต์ 213 แรงม้า 500 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับผมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผม ภายในห้องโดยสารตัวนี้เบาะก็สามารถปรับอัตโนมัติได้8ทิศทาง เบาะ ปรับได้8ทิศทางนะครับผม ปึ๊บ ต่อมา เรามาดูที่ ด้านใน ภายในห้องโดยสาร ก็อันนี้เป็น Navigator เริ่มต้นเลยเริ่มจากปุ่ม Push Start นะครับผมตัวนี้ก็จะใช้ มือกดปุ่ม Push Start มีประตูปิดไม่แน่นโชว์โอเคครับผม ด้านล่างเดี๋ยวเรามาโชว์กันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้าง เกียร์10 สปีดมีปุ่มกดบวกลบ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเสียงเซ็นเซอร์ ตัวนี้เซ็นเซอร์นะครับผมสามารถกดเปิดปิดได้ ตัวนี้เปิดปิดได้ตัวนี้จอดเทียบข้างอัตโนมัติ จอดเทียบข้างอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นระบบESP นะครับผมESP กับ Traction Control ตัวนี้นะครับผมถ้าเรากดปั๊บมันก็จะปิดตัวนี้ ดูนะครับผมตัวนี้จริงๆนี่ควรจะมีในรถทุกรุ่นนะครับ ควรจะมีในรถทุกรุ่นเพราะว่ารถเวลามันจะไม่ให้เกิดอาการหน้าดื้อหรือว่าตัวท้ายปัดถ้าเรามีตัวเนี้ย อาการเหล่านี้จะไม่มีเราจะสามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวครับผมบวกกับพวงมาลัยไฟฟ้า มันจะมีอีกตัวหนึ่งถ้าเวลาเรากดปุ๊บถ้าเรากดครั้งเดียวเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวออฟแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยว เห็นไหม เอามาตรงกลางโอเค ซูมมันจะขึ้นแบบอย่างนี้ครับมันจะขึ้นเป็นตัวออฟแต่ถ้าเรากดค้าง นับไว้นะครับผม5วิแล้วก็ปล่อยเห็นไหมมันจะขึ้นกระพริบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ปิดนี่ก็คือจะปิดระบบทั้งหมดเลย ตัวนี้จะปิดทั้งESP แล้วก็ traction control ต่อมาตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น diff lock ตัวนี้เลย diff lock วิธีการปิดนะครับถ้าเกิดเราปกติแล้วเนี่ยมันจะทำงานของมันมันจะไม่ทำงานนะครับตัว diff lock เนี่ย เราจะปิดปั๊บเรากดปุ่ม กดค้าง เรากดค้างขึ้นมาเนี่ยตัว diff lock จะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมปิดให้ดูเวลากดปิดก็กดปิดค้างไว้เวลาจะเปิด เห็นไหมครับ กดค้างกดค้างปุ๊บตัวนี้ diff lock ก็จะทำงานละคู่หลังก็จะตะกุยคู่ขึ้นมาทันทีเลย ตัวนี้ด้านข้าง ตัวนี้เป็น downhill นะครับผม ก็คือควบคุมความเร็วขนาดลงเขา พอเวลาเรากดปุ๊บ ตัวนี้ ระบบควบคุมความเร็วทางชันเนี่ยตัวนี้ครับมันก็จะพร้อมเราก็สามารถกด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอซูมให้มันจับก่อน ก็จะประมาณนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมา เราก็สามารถควบคุมความเร็วทางลาดชันลงไปได้เลย ปึ๊บแล้วตัวนี้ตัว Wildtrak ตัวนี้ 2020 ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นระบบแบบภาษาไทยละช่วยเหลือครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ เดี๋ยวเริ่มต้นกันตั้งแต่เสียงเตือน ก็จะมีพบช่องจอดข้อมูลอะไรต่างๆนี่นะครับ Cruise Control เนี่ยแบบรักษาระยะห่างก็ตัวนี้ ก็คือเราเวลาเรากดปั๊บเนี่ยตัว Adaptive Cruise Control ทำงานเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบเบรกหรือว่ากดเหยียบคันเร่งเลยนะครับมันจะ รักษาระยะห่างจากรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ ตัวนี้เลยครับระบบเตือนผู้ขับขี่ เราก็จะตั้งว่าระบบเตือนผู้ขับขี่ตัวนี้ ก็จะติ๊กถูกไป ต่อมาระบบรักษา ช่องทางกดไปมันก็จะเตือนตัวนี้ก็คือ lane keeping อะครับผม lane keeping รูปแบบ ถ้าเรากดเตือนอย่างเดียวมันก็จะขึ้นที่เตือนอย่างเดียวอันนี้ช่วยดึงกลับอันนี้เตือนพร้อมช่วยดึงกลับถ้าเรากดไปสมมุติเวลาเราออกนอกเลนนะครับผม รถมันจะทำการเตือน เนี่ยตัวเนี้ยตรงที่ผมกดเนี่ยมันจะขึ้นละ ถ้ามันเป็นขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่าเราอยู่ในช่องทางแต่ถ้าเกิดเราออกนอกเลนปั๊บมันจะเตือนเป็นสีแดงพอเตือนเสร็จปั๊บ พวงมาลัยตัวเนี้ยมันจะดึงกลับเล็กน้อย มันจะดึงกลับเข้ามาในช่องทางเล็กน้อยถ้าเกิดเรายังไม่หักพวงมาลัยนะครับผมตัวเนี้ยตัวพวงมาลัยตัวเนี้ยมันจะสั่นตึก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 เลย มันจะช่วยเราสมมติเกิดเหตุการณ์ว่าเราหลับในอะไรประมาณนี้มันจะช่วยเราทันที ต่อมาความไวเราก็จะตั้งได้ว่าเป็นสูงปานกลางหรือต่ำตัวนี้เราก็ตั้งไว้ที่ปานกลางนะครับผม รูปแบบ แล้วแต่ว่าตัวนี้เราช่วยเลือกว่าเตือนช่วยดึงกลับหรือทั้งเตือนทั้งช่วยดึงกลับนะครับผม ต่อมาระบบป้องกันการชนเราก็ติ๊กไว้ตัวนี้ก็ต้องติ๊กว่าระบบเบรกอัตโนมัติแสดงผลระยะห่างตัวนี้ถ้าเรากดไม่ติ๊กมันก็จะแสดงแบบนี้ เวลาเรากดปุ๊บมันก็จะเตือนขึ้นมาว่าระยะห่างเราขึ้นมาขนาดไหน ประมาณนี้แล้วก็ AEB ตัวนี้เลยก็จะทำงานก็คือเรดาร์กับกล้องตัวนี้จะทำงานคู่กันนะครับผมก็สมมุติว่า เรา ไม่ตอบสนองในการขับขี่ รถมีความเสี่ยงที่จะเกิดการชนด้านหน้าเนี่ยระบบก็จะสั่งการเตือนคือเตือนที่หน้าจอมันจะขึ้นเลยที่หน้าจอมันจะเตือนขึ้นมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพร้อมกับเสียง พร้อมกับเสียงทีนี้เรายังไม่ตอบสนองอีก มันจะเกิดการชนละใกล้เข้ามาละระบบก็จะทำการเบรก เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทันทีเลยครับผม เบรกจ้ากเลยก็คือเบรกให้รถมัน ไม่ชนเกิดอาการไม่ชนครับผมก็คือระบบตัวนี้ก็คือ AEB ครับผม ต่อมาก็ ภายในเรามาดูภายในนะครับ ตัวนี้แอร์คือแยกอิสระซ้ายขวา ระบบปรับอากาศ ปุ๊บ เรากดขึ้นไปก็คือนี่แยกซ้ายขวาตัวนี้ฝั่งนี้ฝั่งผู้ขี่ 22 ฝั่งคนนั่ง 20.5 เราก็สามารถตั้งเป็นออโต้เพิ่มเร่งแอร์ได้ ตัวนี้เครื่องเสียง โทรศัพท์ แอปพลิเคชัน การตั้งค่าก็คือสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ นะระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ตัวนี้ก็จะมีให้สมมติเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันรถเกิดการชนขึ้น เราต่อบลูทูธเข้ากับในโทรศัพท์มือถือตัวเนี้ย พอรถเกิดการชนกระแทกหนักๆปุ้งถุงลมระเบิดปั๊บ ถ้าเราต่อบลูทูธปั๊บเนี่ย ระบบจะโทรเข้าหาหน่วยแพทย์ฉุกเฉินได้ทันทีเลย แล้วก็พร้อมส่งพิกัดตัวเนี้ย พร้อมกับ ส่งพิกัด ไปยังศูนย์แพทย์ฉุกเฉิน ว่าเราเกิดอุบัติเหตุที่ไหนอะไรยังไงทันทีเลย สามารถช่วยเหลือเราได้ในเวลาคับขันในเวลาฉุกเฉินนะครับผมนี่ไฟตกแต่งห้องโดยสารก็จะมีเป็นสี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 สมมติเราชอบสีอะไรแล้วก็กดแต่งเข้าไปสีเขียว ต่อมาก็เปลี่ยน ตัวนี้ระบบ sync ระบบหน้าจออะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ ระบบ sync เนี่ยเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลย สมมติตัวนี้ volume บวกลบเปิดเพลง เราก็กดสั่งที่มือได้ทุกอย่าง เกียร์อัตโนมัติ 10 speed สมมุติเราเข้าเกียร์ ปุ๊บเข้าเกียร์ D ตัวเนี้ย เกียร์มันจะโชว์ขึ้นมา เรากดเครื่องหมายบวก ครั้งหนึ่งมันจะหายไป แล้วเรากดอีกทีหนึ่งมันจะโชว์ขึ้นมา ทั้งหมดจะมี 10 เกียร์ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเรากดลบมันก็จะปรับลงมา เรากดขึ้น มันก็จะขึ้นมาถึงเลข 10ประมาณนี้ครับผม ถ้าจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตก็ดึงลงมาที่ตัว S ตัวนี้ครับผมเป็นโหมดสปอร์ต แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปที่ P ก่อน Parking อันนี้จะเป็น 2 High นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนมาเป็น 4 High ก็จะเป็นตัวนี้ 2 High มา 4 High เนี่ย เวลารถวิ่งอยู่ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ปุ๊บ เราเปลี่ยนปั๊บ ตัวนี้ 4 High ก็จะขึ้นมาละ ด้านนี้ก็จะกระพริบบอก ทีนี้เราจะเปลี่ยนจาก 4 High เป็น 4 Low ปุ๊บ เรากดไป ระบบก็จะบอกว่าเพื่อที่จะใช้ 4 Low ให้เข้าเกียร์ N เราก็เข้ามาที่เกียร์ N พอเราเข้าเกียร์ N ปุ๊บ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ 4 Low โดยทันที เป็นยังไงครับผม เราจะกลับไปที่ 4 High แล้วก็กลับไป ปุ๊บ กำลังจะเปลี่ยนเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็น 4 High ละ เปลี่ยนเป็น 2 High ก็ปรับ ปุ๊บ ข้อดีของคันนี้คือมี diff lock เห็นไหมฮะ ตัวเนี้ย diff lock ปึ๊บเรากดยกเลิกเราก็กดค้าง downhill แล้วก็กดปิด ควบคุมความเร็วขณะทางลาดชันปิด คันนี้ขนาดขึ้นเนินขึ้นทางชันก็มีระบบช่วยออกตัวขณะทางลาดชันด้วยนะครับผมก็คือเวลาเราขึ้นเนินสูงๆเนี่ยตัวเนี้ยมันจะช่วยพยุงรถเราไม่ให้รถเราไหลลงมามันก็ช่วยออกตัวออกไปปึ๊บ ด้านใน ตกแต่งสไตล์ Wildtrak ดูกัน สไตล์ Wildtrak ด้านในตัวนี้กระจกปรับลดแสงอัตโนมัติ ตัวนี้เซ็นเซอร์นะครับผมเป็นเซ็นเซอร์กันขโมยเวลาสมมุติว่ามีเด็กอยู่ในรถแล้วเราเกิดล็อกรถ ตัวนี้จับสัญญาณภาพได้ว่ามีสิ่งอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยรถจะร้องทันทีเลย จะร้องเตือนขึ้นมาทันทีเลย ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่น ด้านในก็ตัวนี้สามารถเปิดได้จะมีกระจกนะครับผมเอาไว้เวลา ดูหน้าตัวเอง ปิดปุ๊บ ด้านนี้มีกระจกไหม ด้านนี้ก็มีกระจกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีกระจก ปึ๊บ ลำโพงตัดเสียงรบกวนตัวนี้มีตัดเสียงรบกวนจากภายนอกมีสวิตช์ไฟ12โวลต์ มีช่องต่อ กล้อง ด้านข้างเฉพาะตัว 4x4 นะครับจะมีช่องต่อกล้องตัวนี้นี่ โอเคจะมีช่องต่อกล้อง ปึ๊บ โอเค ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้ ถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยจะมีคู่หน้า ตัวนี้1ตัวนี้2ถุงลมก็จะมีด้านข้างตัวนี้ จะเป็นม่านนิรภัยนะครับระเบิดออกไปด้านหลังตัวนี้ที่เบาะ ที่เบาะก็จะมีแอร์แบ็กตัวนี้เนี่ยแข็งๆเนี่ยครับผมก็จะมีอีกลูกหนึ่งฝังอยู่ในเบาะ ก็คือเวลาระเบิดปุ๊บก็จะมีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยระเบิดออกมาพร้อมกันเลยปุ้งทั้งหมด6ลูก เราออกไปดูด้านนอกกันนะครับ รถสูง มาจัดทรง3นิ้ว สวยๆ พร้อมโช้ค Profender ปรับ8ระดับ Piggyback นะครับ ด้านหน้า ไฟ Mustang บวกกับ Devil Eye ไฟตาแดงตัวนี้ สวยๆเลยตัวนี้รุ่นใหม่จะเป็น Bi LED แล้วนะครับผมคือไฟ LED คู่ ทั้งไฟต่ำไฟสูงเลยจะเป็น LED สวยๆเลยยังไง ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับที่โอ๊ตนะครับผม หมายเลขโทรศัพท์ 569 5239 นะครับ 098 569 5239หรือที่เพจฟอร์ดแก่งโปรแรงจัดเต็มนะครับเพจฟอร์ดแก่งโปรแรงจัดเต็ม สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถการสไตล์การยกสูงการออฟโรดจะแต่งยังไงรูปแบบยังไงให้มันจบคันนี้สามารถกระโดดจ้ำเนินได้นะครับผมไม่มีติดไม่มีเสียง ก็คือนุ่มมากเงียบมาก เวลาลุยงานหนักทำอะไรได้หมด อยากยก3นิ้ว2นิ้วนิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่ง3นิ้ว4นิ้ว6นิ้ว ปรึกษาได้ครับผมโทรมาปรึกษาได้ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ <laughs> ที่มาดูรีวิวนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ บอกไปแล้วไง บอกแล้ว